เราเข้าสู่ข่าวสารเพื่อไม่ให้เสียเวลาก็แล้วกันนะครับไม่ต้องห่วงเรื่องเลือกตั้งสหรัฐนะครับเดี๋ยวเราพูดกันยาวๆแต่ว่าก่อนอื่นอยากจะพาทุกคนไปอัปเดตสถานการณ์ที่เราเกาะติดในช่วงที่ผ่านมานะครับ หนึ่งในนั้นก็คือเรื่องสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับตะวันออกกลางซึ่งก็มีความเกี่ยวพันกับสหรัฐอยู่ดีนั่นแหละครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มีการประเมินนะครับว่าอิหร่านอาจจะแสดงท่าทีตอบโต้กลับไปยังอิสราเอลหลังจากที่อิสราเอลยิงโจมตีเข้าไปในอิหร่านเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมโดยคาดว่ามาตรการตอบโต้อาจเกิดขึ้นในช่วงการเลือกตั้งสหรัฐ ความน่าสนใจก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดที่มาจากอิหร่านเนี่ยนะครับก็มีการประเมินว่าน่าจะเกิดขึ้นภายในสัปดาห์นี้ด้วย โดยรายงานล่าสุดเมื่อวันอาทิตย์นี้เองครับหนังสือพิมพ์ Wall Street Journal รายงานอ้างแหล่งข่าวเป็นเจ้าหน้าที่ของอิหร่านแล้วก็เจ้าหน้าที่อาหรับที่ระบุว่าอิหร่านกำลังเตรียมพร้อมในการโจมตีอิสราเอลเพื่อตอบโต้จากการที่อิสราเอลล็อกเป้าหมายโจมตีพื้นที่ทางการทหารของอิหร่าน แหล่งข่าวระบุว่าการเตรียมการเพื่อตอบโต้ของอิหร่านนั้นจะเลือกใช้หัวรบที่ทรงพลังรวมไปถึงอาวุธอื่นๆที่ไม่ได้มีการใช้งานในการโจมตี2ครั้งก่อนหน้า แหล่งข่าวซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่อิหร่านระบุว่าอิหร่านตัดสินใจที่จะตอบโต้อิสราเอลครับ เพราะว่าการโจมตีของอิสราเอลเมื่อปลายเดือนที่แล้วเนี่ยปรากฏว่ามีทหารอิหร่านเสียชีวิต4นายและมีพลเรือนเสียชีวิตอีก1นายด้วยทำให้อิหร่านจำเป็นที่จะต้องใช้มาตรการตอบโต้ไปยังอิสราเอล ขณะที่ฝั่งอียิปต์ครับก็เป็นแหล่งข่าวอีกแหล่งหนึ่งที่ Wall Street Journal อ้างถึงนะครับแหล่งหนึ่งคือเจ้าหน้าที่อิหร่านอีกแหล่งหนึ่งคือเจ้าหน้าที่อียิปต์ เจ้าหน้าที่อียิปต์เปิดเผยว่าทางการอิหร่านได้ส่งสัญญาณเตือนมายังทางการอียิปต์เป็นการส่วนตัวแล้วครับ ว่าการตอบโต้ของอิหร่านไปยังอิสราเอลจะเกิดขึ้นอย่างแข็งแกร่งและซับซ้อน รายงานยังระบุว่ามาตรการตอบโต้ของฝ่ายอิหร่านครั้งนี้กองทัพอิหร่านจะเกี่ยวข้องโดยตรงครับ ต่างจาก2ครั้งที่แล้วนะครับคือ2ครั้งที่แล้วคือการโจมตีเมื่อเดือนเมษายนช่วงวันที่ 13-14 เมษายนกับการโจมตีเมื่อวันที่1ตุลาคมเนี่ย ผู้มีบทบาทหลักของอิหร่านในการโจมตีเข้าไปในอิสราเอลเนี่ยก็คือกองกำลังพิทักษ์ปฏิวัติอิสลามหรือว่า IRGC ครับซึ่งแหล่งข่าวมีการยืนยันนะครับว่าเป้าหมายการโจมตี ของอิหร่านกลับไปยังอิสราเอลซึ่งเป็นมาตรการตอบโต้ของอิหร่านนั้นจะเป็นเป้าหมายทางการทหารและจะรุนแรงกว่าครั้งที่แล้วด้วยโดยคาดว่าอาจจะมีการใช้ฐานยิงในดินแดนของอิรัก ยิงโจมตีเข้าไปในอิสราเอลด้วย ตรงนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้าเป็นแบบนี้จริงเนี่ย การโจมตีจะรุนแรงกว่าครั้งก่อนหน้า ครั้งก่อนหน้าคืออะไรครับครั้งก่อนหน้าคือการที่อิหร่านใช้ขีปนาวุธ180 ลูกโจมตีเข้าไปในเวลาไล่เลี่ยกันเข้าไปยังอิสราเอล การใช้ปริมาณการโจมตีของขีปนาวุธอิหร่านโจมตีเข้าไปในอิสราเอลเนี่ยเป้าหมายไม่ใช่หมายความว่าทั้ง180 ลูกจะต้องโจมตีเป้าหมายได้ทุกลูกนะครับแต่นี่เป็นยุทธวิธีเพื่อขัดขวางเพื่อรบกวนระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลให้ไม่สามารถรับมือจำนวนขีปนาวุธจำนวนมากๆได้พร้อมกันนั่นก็เลยทำให้มีขีปนาวุธบางลูกถูกสกัดบนท้องฟ้าแต่ว่าก็มีส่วนหนึ่ง ที่ตกลงมายังพื้นดินของอิสราเอลแล้วก็มีบางลูก ตกลงมาแล้วก็สร้างความเสียหายกับพื้นที่ทางการทหารของอิสราเอลด้วยนี่คือครั้งที่เกิดขึ้นเมื่อต้นเดือนตุลาแต่ว่าทางการอิหร่านบอกว่าครั้งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ซึ่งเป็นการตอบโต้เหตุที่อิสราเอลโจมตีเข้ามาในอิหร่านเนี่ยจะรุนแรงกว่าครั้งนี้ รุนแรงกว่าครั้งนี้ก็อาจจะหมายถึงชนิด ของขีปนาวุธในการใช้โจมตีหรือไม่ หรือการติดตั้งหัวรบ ของขีปนาวุธที่อาจจะมีการยกระดับกว่าเดิมหรือเปล่า หรือจำนวนครับ180 ลูกก็เป็นจำนวนที่มากพอสมควรแต่ว่า ถ้าจะมากกว่านั้นก็ต้องมากกว่า180 ลูกหรือไม่ซึ่งแน่นอนพอจำนวนมากขึ้นแล้วถ้ามีการโจมตีด้วยยุทธวิธีเดิมคือโจมตีในเวลาไล่เลี่ยกันเนี่ยก็จะยิ่งเป็นการรบกวน ระบบป้องกันภัยทางอากาศของอิสราเอลมากขึ้นไปอีกทำให้โอกาส ที่ขีปนาวุธของอิหร่านจะตกสู่พื้นจะโจมตีถึงเป้าหมายที่พื้นดินของอิสราเอลสามารถทำได้มากขึ้น ซึ่งเรื่องนี้เอาเข้าจริงฝ่ายอิสราเอลเตรียมการไว้ล่วงหน้าอยู่ระดับหนึ่งแล้วนะครับอย่างที่เราเคยรายงานไปว่ามีความช่วยเหลือจากสหรัฐส่งมาให้ก็คือระบบป้องกันขีปนาวุธต่อต้านขีปนาวุธที่สหรัฐส่งมาให้เตรียมการเตรียมความพร้อมมาแล้วสักระยะหนึ่งก็ต้องดูกันต่อไปแหละครับว่า อิหร่านจะมีมาตรการในการตอบโต้อิสราเอลอย่างไรจะเกิดขึ้นในช่วงสัปดาห์นี้ในช่วงการเลือกตั้งสหรัฐหรือไม่และจะรุนแรงกว่าเดิมตามรายงานอ้างแหล่งข่าวนี้หรือเปล่า รายงานนี้ยังออกมาในช่วงจังหวะเดียวกับที่ประธานาธิบดีอิหร่าน บอกเลยนะครับว่าอิสราเอลจะต้องได้รับการลงโทษจากการโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมที่ผ่านมา ผู้นำอิหร่านยืนยันว่าอิหร่านจะไม่มีทางปล่อยให้ไม่มีคำตอบต่อการรุกรานเข้ามายังดินแดนและก็ความมั่นคงของอิสราเอล แต่ถึงอย่างนั้นดูเหมือนประธานาธิบดีอิหร่านก็ยังส่งสัญญาณเปิดช่องให้กับการเจรจาหยุดยิงกับฮามาสและก็ฮิซบอลเลาะห์อยู่นะครับโดยประธานาธิบดีมาซูดเพเซสเกียนของอิหร่านเปิดช่องเอาไว้ครับบอกว่าถ้าอิสราเอลกลับมาทบทวนพฤติกรรมของตัวเองยอมรับข้อตกลงหยุดยิงและหยุดการสังหารพลเมืองผู้บริสุทธิ์ที่อาศัยอยู่ในภูมิภาคเนี่ย มันก็อาจจะส่งผลต่อระดับความเข้มข้นในการตอบโต้ของอิหร่านไปยังอิสราเอลก็ได้นะ นี่ก็เป็นท่าทีที่เปิดช่องชัดเจนนะครับแล้วก็มีการอ้างถึง ข้อตกลงหยุดยิงกับฮามาสแล้วก็ฮิซบอลเลาะห์ว่าอาจจะทำให้ระดับการโจมตีของอิหร่านลดลงไปด้วย นี่ก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นท่ามกลางการจับตาแหละครับฝ่ายสหรัฐ บอกว่าอิหร่านไม่ควรตอบโต้แต่ฝ่ายอิหร่านยืนยันว่ายังไงจะต้องตอบโต้อิหร่านจะไม่ปล่อยให้การคุกคามรุกรานอิหร่านเป็นการคุกคามรุกรานที่ไม่มีคำตอบแต่ถึงอย่างนั้น ประธานาธิบดีอิหร่านเนี่ย เป็นประธานาธิบดีคนใหม่ที่มีแนวคิดค่อนข้าง ค่อนไปทางการเจรจามากกว่าจะเป็นผู้นำสายเหี่ยวที่อิหร่านเคยมีมานะครับ ก็จะเห็นได้จากท่าทีที่มีการเปิดช่องเอาไว้ แต่อีกคนหนึ่งที่ต้องจับตาเวลาพูดถึงอำนาจการตัดสินใจของอิหร่านก็คือผู้นำสูงสุดอิหร่านอายาตอลเลาะห์อาลีคาเมเนอีครับผู้นำสูงสุดอิหร่านคนนี้ถือว่าเป็นผู้ที่ให้การตัดสินใจครั้งสุดท้ายในเรื่องต่างๆรวมทั้งเรื่องการตอบโต้อิสราเอลด้วยผู้นำสูงสุดอิหร่านก็ยังยืนยันนะครับว่าจะเอาคืนอิสราเอลผู้นำสูงสุดอิหร่านระบุว่าศัตรูของเราทั้งสหรัฐ และระบอบไซออนิสต์ซึ่งเป็นคำที่อิหร่านใช้เรียกอิสราเอลเนี่ย จะต้องรู้ว่าพวกเขาจะต้อง ได้รับการตอบโต้ที่ทำให้แตกละเอียดเมื่อพวกเขาทำอะไรก็ตามที่ต่อต้านอิหร่านและแนวร่วมการต่อต้านอิหร่านซึ่งก็หมายถึงฮิซบอลเลาะห์ฮูตีแล้วก็ฮามาสนั่นแหละ แม้ฝ่ายอิหร่านจะไม่ได้ออกมาให้รายละเอียดนะครับว่าตกลงแล้วความเสียหายที่เกิดขึ้นหลังอิสราเอลโจมตีอิหร่านเมื่อวันที่ 26 ตุลาคมเนี่ย ตกลงแล้วสร้างความเสียหายให้กับอะไรบ้างโดยบอกว่าเป็นความเสียหายที่เล็กน้อยและสามารถจัดการได้อย่างไรก็ตามภาพถ่ายดาวเทียมทำให้สันนิษฐานได้ครับว่าเกิดความเสียหายต่อฐานทัพใกล้กับกรุงเตหะรานเมืองหลวงของอิหร่านซึ่งเชื่อมโยงกับโครงการขีปนาวุธข้ามทวีปของอิหร่านด้วยนอกจากนี้ความเสียหายยังเกิดกับฐานทัพซึ่งเป็นที่ตั้งของฐานยิงดาวเทียมของอิหร่านเช่นเดียวกัน ซึ่งนี่ก็เป็นท่าทีที่ตอบรับกับความพยายามของสหรัฐที่กำลังเดินหน้าเรื่องของข้อตกลงหยุดยิงนะครับผ่านการประสานพูดคุยกับนายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูรวมถึงเจ้าหน้าที่ระดับสูงของเลบานอนไปจนถึงกลุ่มฮามาสแล้วก็ฮิซบอลเลาะห์ด้วยความหวังว่าจะผลักดันข้อตกลงหยุดยิงในเลบานอนเป็นเวลา 60 วันเพื่อเดินหน้าข้อตกลงหยุดยิงแลกเปลี่ยนการปล่อยตัวประกันในฉนวนกาซาให้ได้เป็นลำดับต่อไปด้วยคือในตอนนี้เวลาพูดถึงข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับคู่ขัดแย้งซึ่งตอนนี้มี2กลุ่มหลักๆก็คือฮามาสที่อยู่ในฉนวนกาซากับฮิซบอลเลาะห์ที่อยู่ในเลบานอนเนี่ยนะครับหลายคนจับจ้องไปที่การทำข้อตกลงหยุดยิงกับฮิซบอลเลาะห์มากกว่าเพราะดูเหมือนนี่จะเป็นกลไกการปลดล็อกขั้นแรกและจะทำให้การเจรจาข้อตกลงหยุดยิงกับกลุ่มติดอาวุธฮามาสในฉนวนกาซาทำได้มากขึ้นด้วยโดยเป้าหมายสูงสุดของรัฐบาลสหรัฐในฐานะผู้ที่พยายามผลักดันให้เกิดข้อตกลงหยุดยิง ให้ได้เนี่ยเป้าหมายสูงสุดก็คือต้องผลักดันให้เกิดขึ้นให้ได้ก่อนวันเลือกตั้งสหรัฐนะครับซึ่งแน่นอนครับเรื่องนี้มันก็มีเรื่องการเมืองภายในของสหรัฐมาเกี่ยวข้องแน่นอนอยู่แล้วเพราะรัฐบาลไบเดนผู้ถืออำนาจรัฐบาลสหรัฐตอนนี้ก็ต้องการเอาเรื่องนี้แหละครับให้มันเกิดขึ้นก่อนวันเลือกตั้งเพื่อที่จะได้เป็นผลงานให้ประชาชนได้เห็น ต่อหน้าในขณะที่พวกเขากำลังเข้าคูหาลงคะแนนเลย แต่ถึงอย่างนั้นสถานีโทรทัศน์ช่อง 12 สื่อท้องถิ่นของอิสราเอลรายงานอ้างแหล่งข่าวที่ไม่ขอเปิดเผยชื่อนะครับว่าข้อตกลงเพื่อยุติความขัดแย้งกับฮิซบอลเลาะห์ในเลบานอนเนี่ยน่าจะ ไม่ได้ลงนามกันหรือลุล่วงสำเร็จภายในวันสองวัน แต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลาอย่างน้อย 2 สัปดาห์ครับ นี่เป็นความเคลื่อนไหวที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสงครามในตะวันออกกลางนะครับ เรายังจับตาทั้งในประเด็นความเสี่ยงความกังวล จะเกิดความรุนแรงการตอบโต้การโจมตี และโอกาสความท้าทายว่าด้วยเรื่องข้อตกลงหยุดยิงนะครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.